Game is good because we need to know how which guy can play in the real tournament.
เกมนี้ดีครับ มันทำให้รู้ว่าใครเป็นผู้เล่นที่เราสามารถในเล่นเกมในทัวร์นาเมนต์จริง ๆ ได้
Today you have many mistakes, many mistakes.
วันนี้เรามีความผิดพลาดเยอะๆนะครับ
Mainly in the first half, many mistakes in defense.
โดยเฉพาะครึ่งแรกเรามีเกมรับที่มีปัญหานะครับ
So we need to fix this.
เดี๋ยวเราจะแก้ไขเรื่องตรงนี้นะครับ ปัญหาตรงนี้
But it's good to know which player can play real again, real competition.
อันนี้มันก็ดีตรงที่รู้ว่าเฮ้ยผู้เล่นคนไหนที่จะเหมาะสมในทัวร์นาเมนต์จริงๆนะครับ
We have one more friendly match. We try different formation, different players.
เดี๋ยวเราจะมีเกมอุ่นเครื่องอีกนัดหนึ่งเราพยายามจะเล่นผู้เล่นใช้ผู้เล่นที่ต่างไป แล้วก็จะใช้ผู้เล่นในระบบที่ต่างไปด้วย จะลองเล่นในเกมนัดกระชับมิตรนัดหน้าครับ
To analyze best players to go to China.
แล้วก็เราจะเอามาวิเคราะห์ว่าใครจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดที่จะไปเล่นที่จีนครับพี่ Now, do you think we have add more some player like a Thai player or half Thai player? Do you need looking for or need?
Always we try to find good players because we are national team. We need to best players in Thailand, best players around the world if half Thai player.
ครับ
But we need to bring these guys, need to try to use this in this kind of match, friendly match. And if these guys better than our players, okay, have a chance to play.
คือเขาบอกว่าเขาก็พยายามที่เนี่ยคือเป็นทีมชาติไทยเขาพยายามนำผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งหรือเป็นไทยนะครับ แต่สิ่งที่เราจะเอาผู้เล่นน้องมาเนี่ยก็อยากให้น้องที่ดีกว่าผู้เล่นที่เรามีอยู่นะครับในความหมายของโค้ช Your opinion, what you think about we play group with Korea and Japan? You think?
Yeah, it's very hard game, very hard game.
ครับก็เป็นเกมที่หนักยากนะครับ
Same in the last tournament we play against Korea. In Indonesia we play against Australia. Very hard game. We cannot make mistake because it's a tough game.
ครับ
So we need to prepare our group and understand the game fast because it's so hard game.
แต่เขาบอกว่ามันก็เป็นกลุ่มที่ยากครับ แต่ก่อนหน้านี้ในที่เราเคยเจอมาเราเจออินโดหรือเจอออสเตรเลีย เราก็รู้ว่าเป็นเกมที่ยาก แต่คราวเนี้ยอยู่ที่ขึ้นอยู่กับที่เราเตรียมตัวนะครับ แล้วก็เราก็รู้ว่าเกมที่เราจะไปเจอเนี่ยมันเป็นเกมยากแน่นอน มันเป็นกลุ่มที่ยากแน่นอน